ใดท้อ
สวัสดีครับพี่น้องครับแฟนเพลงแฟนหมอลำครับ
ดีเอ็นเอพอสิโล ยามใดคิดฮอด
ตอนนี้พี่น้องกำลังหลั่งไหลมากครับ ตอนนี้กำลังสองทุ่มกว่านะครับ
สายเลือดนักสู้ สิสูบฉีดในหัวใจลูกเสมอ
บรรยากาศสดๆนะครับ
เชิญชม
โอ้พี่น้องเขากำลังมากครับ
ก็ขอเรียนให้พี่น้องที่กำลังจะเข้ามา หรือเข้ามาแล้วนะครับก็หาที่ว่าง ของที่นั่งนะเพื่อที่จะ เตรียมรับ ชมการแสดงของสาวน้อยเพชรบ้านแพง
เป็นจังใด
นะซึ่งจะทำการแสดงตามเวลาตั้งแต่ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา
ของเจ้าเป็นบ่
ทุกคนครับพี่น้อง
ดี เอ็น เอ จากพ่อ ส่งต่อ มาให้ลูกชาย
บรรยากาศสดๆครับ
พ่อเป็นคนสร้างลูกเป็นคนสู่จนฮอดจุดหมาย
จุดหมา
แอบหอมห้องไห้
อาญาแน่นอนครับมือนี้
มาถึงเส้นชัยแล้วพ่อบอก ผู้เป็นทุกอย่าง หวังแค่ลูกบ่ลำบาก ฮีโร่ที่ลูกหา
จ้าสวัสดีครับ
เป็นพ่อเป็นหมอเป็น
โอ้
ครู
สิเลนแล้วสิเลนแล้ว
มาหอดมือนี้
อุ้ยพี่น้องหลายแล้วพี่น้องหลายแล้ว ปีละเทือฮะพอกันปีละเทือ
ของวัน
สายเลือดนักสู้
ก็
จ้า
เอา
ทีมงานแล้วก็มีการประกวดหมอลำ
พอกันปีละเทือฮะพอกันปีละเทือ
การแสดงของพี่น้อง
อู้ปุ่นอ่ะ
ทุกลม
โรงเรียนรัตนภาคตำบลรัตน
หายใจ
สุดยอดเลย
ที่พ่อ
น้อย
สอดแจ้งเด้อพี่น้อง
นะครับ เวลาสมควรกันก็จะ ไป ร่วม หมอลำนะเพื่อที่จะพบปะพี่น้องนะครับในระยะเวลา คงจะใช้เวลา
สุดยอดครับสวัสดีครับ
ประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นในจุดนี้เราต้องเตรียมความพร้อมนะครับเพื่อที่จะ อำนวยความสะดวกนะครับทั้ง พี่น้องที่มา
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
มาแล้วก็
สวัสดีครับสวัสดีครับ
จับจองที่นั่ง นะครับเพื่อที่จะชมการแสดง
สุดยอดเลยสุดยอดเลยวันนี้
นะครับ หลายท่านเป็นห่วงว่าโอ้คนน้อยนะพยายามที่จะดูนำสำรวจดูนะครับ
สวัสดีจ้า คนกำลังหลั่งไหลมาครับตอนนี้นะครับพี่น้องครับ
ตอนนี้ก็พี่น้องทยอยกันเข้ามานะมีจำนวน
กำลังจะเต็มหน้าเวทีแล้วครับ
เพิ่มขึ้น
ก็คือเรื่องของการอนุรักษ์
นะครับ พี่น้องกำลังหลั่งไหลเข้ามาครับ
สิ่งแวดล้อม ในส่วนนี้วัดสว่างบ้านผือถือว่าเป็นตัวอย่างในด้านการอนุรักษ์พัฒนาในเรื่องของสิ่งแวดล้อมนั่นก็คือเรื่องความสะอาด ต้องขอความกรุณาอีกเทื่อหนึ่งนะคะว่าเป็นหยัง จังหวัดบ่มีถังขยะอยู่ข้างนอกหรือถังขยะอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างนอกวัด ตอนนี้ก็มีปัญหาก็คือความมักง่ายของพี่น้อง นะเห็นถังขยะขาวขยะมาถิ่มไว้ข้างๆนะครับเป็นขยะที่เอามาจากบ้าน ทางวัดก็เลยตัด ปัญหาว่าสิบ่มีถังขยะไว้รองรับแล้วเพราะขยะที่ท่านเอามานั่นมันบ่แม่นขยะที่ที่เกิดขึ้นในบริเวณนี้นะครับตัวนี้ก็ขอความกรุณาว่า
สุดยอดเลยครับ
ผู้ใดก็แล้วแต่ ที่มา หนึ่งเขามาในวัดอันที่สองก็คือเขามาเมือง อ่างเก็บน้ำเขามากินบรรยากาศนะครับให้ซอยกันรักษา เหตุจังไหนนะสิเกิดความสะอาดคือภายในวัดนะครับมื้อนี้พี่น้องเขามาคงสิเห็นแล้วนะครับว่าวัดของเฮานั่น เรื่องความสะอาดนี่เป็นสำคัญ และก็สำคัญสุดนะ เราเห็นความแปลกความตะการตานะครับของไฟแสงสี ที่ทางวัดสว่างบ้านผือและก็องค์การบริหารส่วนตำบล
เจอกันนะครับยี่สิบเก้า มีนา หกเก้า
โดยท่านนายก
นะครับ กับ บ้านนาโพใต้
องค์การบริหารส่วนตำบลรัตนบุรี
ตำบลนาโพกลาง อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
ท่านได้พยายามขับเคลื่อนนะครับวัดกับองค์กร ผู้นำท้องถิ่นได้ร่วมกันนะครับในการขับเคลื่อนและกับพี่น้องในชุมชน
กำลังหลั่งไหลเข้ามาครับ
ได้ซอย สิ่งที่เกิดสิ่งที่เห็นนั่นก็คือความ อลังการความตระการตาในเรื่องของความสวยงามมือนี้ถือว่าเป็นมือแรกนะครับ
ครับผม
ในโอกาสนี้ก็ถ้าท่านใดยินเสียงนี้แล้วขอความกรุณานะครับท่านนายก
สุดยอดเลยครับพี่น้อง
ท่านผู้กำกับการนะครับได้เดินขึ้นสู่เวทีเพื่อสิได้พบปะนะครับ
กำลังเปิดงานครับ
เราอยากให้เห็นกิจกรรมนี้เกิดความต่อเนื่องนะครับอยากให้พี่น้องได้สนุกสนานอยากให้พี่น้องได้สัมผัสเทื่อแรกของวง สาวน้อยเพชรบ้านแพงที่ได้มาเปิดทำการแสดงและในโอกาสที่ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับท่าน ผู้นำ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลรัตนบุรีท่านผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรรัตนบุรีท่านธีรศักดิ์เจริญศรีและทีมงานนะครับต้องขอบคุณนะครับมือนี้มา ครับมากันหลายหน้าหลายตาเอาปรบมือดังๆนะครับ มา เอ่อต่อไปคนของผมบอกมีสิพยายามสิบอยู่เรื่องเวทีนะสิมอบภารกิจให้กับน้องๆหรือลูกหลานนะเพื่อสิได้สืบต่อ งานประเพณีของเรา
ดีจ้า
นะครับ ขออนุญาตนะครับ
พี่น้องครับคนกำลังมาเยอะนะครับ
ให้ท่าน
คนกำลังหลั่งไหลมานะครับ
ครับ ท่านผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรรัตนบุรีก่อนนะครับท่าน
โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยว จะเอามอเตอร์ไซค์เหรอ
ความ
มีที่ไว้หรือเปล่า
ไว้วางใจอยากได้น้ำยาล้างจานครับ
โอ้เอา ขอเป็นพัดลมก็ได้ไป
กราบนมัสการพระครู
กดกดเออนั่นแหละโอ
รัตนธรรมาธิมนต์
้ บรรยากาศสดๆเลยนะครับผม
ท่าน
ครับผม
ปรีชาศรีจันทานายกองค์การบริหารส่วนตำบลรัตนบุรีท่านพอสของเรานะครับ
โอเคขอบคุณครับ
ผมตำรวจเอกวิทยา ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรรัตนบุรีนะครับก็ พบกับท่านนะครับปีนี้ก็ปีที่สามนะครับ
พี่น้องกำลังมาเรื่อยๆเนาะ
การรักษาความสงบเรียบร้อยนะครับ
แมน
ทาง คณะผู้จัดงานนะครับทางนายกทางพระครูนะครับได้จัด
อีกสิบนาทีครับสามทุ่ม
ทหารตำรวจนะครับ เจ้าพนักงานฝ่ายปกครองนะครับโดยท่านปสมเป็นผู้นำนะครับ แล้วก็อาสานะครับชุดคุ้มครองหมู่บ้านนะครับอาสากู้ภัยฮุกสามหนึ่งนะครับ มาช่วยดูแล ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน นะครับรวมทั้งการจราจรของพี่น้องครับฉะนั้นพี่น้องผมมั่นใจมั่นใจว่าเที่ยวได้สนุกสนานนะครับเห็นใจสิ่งอิเล็กทรอนิกส์นะครับทั้ง
กำลังเปิดงาน
ทุกอย่างนะครับสิ่งของที่วางไว้นะครับมันน่าสงสัยก็ให้แจ้งเจ้าที่ที่อยู่ใกล้เคียง นะครับเจ้าที่ใกล้เคียง
ข้างนอกกำลังหลั่งไหลมาครับ
งานนะครับทั้งสามคืนนะครับเจ้าที่เป็นอยู่
โอ้
นะครับของทุกท่าน
เป็นจะไหนเป็นจะไหน
นะครับถึงเลิกงานนะครับ
สบาย
มั่นใจ
กำลังทั้งหมด
โอ้สบายแล้ว
นะครับก็
ได้ระบบกีตาร์
บัวครับ
ประมาณ
เอาคือว่าบอลหายไปเอาอีหยังอยู่ใส่
ประมาณนะครับประมาณก็
ฮะ
บอลหายไปเอากีตาร์ใหม่อยู่ใส่อีหยังบ่เข้าใจ
ร้อยห้าสิบคน นะครับ ครับก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง
ผู้ใดว่า
เห็นอาจารย์บาทแล้วว่า
นะครับเที่ยวให้สนุก เที่ยวให้สบายใจนะครับขอบคุณครับ
อ๋อ ไอ ซื้อไม่ล่ะเขาเพราะ
ครับต้อง
เอา
กราบขอบคุณท่าน
ว่าผมบอกสอแล้ว
เออ
ผู้กำกับการสถานีตำรวจ
ได้แล้วบ่นี่
ยังครับ
ภูธร
น่าจะมื้ออื่นพุ่นละ
ไปจัดไป
รัตนบุรีนะครับ
ตัวหนึ่งจักหมื่น
สำคัญอย่างยิ่งนะครับก็คือแม่งาน
บ่เอาตัวละสามสี่พันเด้
มันเล่นมวนอยู่ติ
ทางฝ่ายจัดงาน
เอ้า ว่า
ผู้รับผิดชอบในเรื่องของ
ซุมื้อนี้มันพัฒนาแล้วเด้สามสี่พัน
เอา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 โอเคปัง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 
ช่วยงานนะครับ
ครับ
งานสำเร็จได้อย่างดีเยี่ยมนั่นก็คือท่านนายกองค์การบริหารส่วน
พี่น้องกำลังหลั่งไหลเข้ามาครับพี่น้องครับ เอาขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ
รัตนบุรีวันนี้
ช่องใจลำเพลิน Official นะครับผม
นะท่านจะได้พบกับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลรัตนบุรีขอเสียงปรบมือต้อนรับอีกครั้งหนึ่งครับผม
กราบนมัสการพระครูรัตนธรรมาภิมล เจ้ารองเจ้าคณะตำบลรัตนบุรี เจ้าอาวาส วัดสว่างบ้านผือ
เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีครับผม
ท่านธีรศักดิ์เจริญศรี ผู้กำกับการสภ.